ครับผม สวัสดีครับ เจ้าเกษตรกรปลูกถั่วฝักยาวนะครับผม มื่อนี้ก็ ลงสวนถั่วครับ อัดคลิปหลังจากไม่ได้อัดไป โดนนะครับผม นี่วันนี้ พบเจอกันกับเกษตรกรริมเขื่อนลำปาวครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคของผมนะครับเนาะ นี่เทคนิค ความดก ความดกของผม ไม่ต้องพึ่งฮอร์โมนให้มากมาย ครับ หลังจากที่ทดลองมานะครับเนาะ การเด็ดยอด บ่มีผลเสียนะครับ ผลเสียก็คือ ดกเกินนะครับพี่น้อง นี่ครับเอาเด็ดยอดเด็ดยอดเพื่อ เพื่ออย่าง เด็ดยอดเพื่อนี่ครับผมต้องการแขนง แขนงนะครับเนี่ย ต้องการแขนงนะครับ ต้องการแขนงเขาให้ออก เยอะๆนะพี่น้องนะ แขนงออกเยอะนะครับ นี่ครับผม นี่ครับแขนงออกเยอะ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ หนึ่ง สองสาม สี่ ถ้าเขาบเด็ดยอดนี่นะครับนะ ถ้าเขาบเด็ดยอดไว้ ยอดเขาก็จะเดิน ยอดเขาก็จะเดิน ขึ้นไป ทางเดียวเลยบ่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 พร้อมที่จะออกแขนงนะครับว่า อาหารจะไปเลี้ยงยอด ถ้าเขาเด็ดยอดปุ๊บนี่ครับผมแขนงเขาก็ต้องนี่ครับ แขนงเขาพร้อมที่ออก ออกมาก็ต้องเป็นเป็นจันติดเป็นจัน จันแล้ว ดกครับ นี่ผมทดลองมาแล้วดกแน่นอนพี่น้อง พืชเถาแขนงเยอะ ฝักเยอะลูกเยอะ แขนงยิ่งเยอะฝักยิ่งเยอะ นะครับผม แต่ก็ขอ ออกตัวไปก่อนนะครับนะ นี่คือการ วิธีการคิดค้นการทดลองของผมนะครับนะอาจจะ บ่ถือหลักของไอ้การเกษตรก็ได้ ครับผม แต่ก็ลองไปปรับเปลี่ยนปรับปรุง ไปทดลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันจะได้ผลจริงบ่นะครับแต่สำหรับผมแล้วโอ้ดกครับ ดกอีหลีนะครับผม ดก เด็ดเลยครับไม่ต้องเสียดาย โอเคครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปรอเบิ่งนะครับหลังจากเด็ดแล้วแขนงสีเยอะและฝักสีดกจริงบ่โอเคครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ